เงามืดในวันพระ ลมหนาวพัดโชยมาเป็นระลอก ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา แสงจันทร์คืนวันพระใหญ่ ทอดยาวเป็นทาง ให้บรรยากาศดูวังเวงจับใจกว่าทุกวัน ป้าทองคำ หญิงชราวัยเจ็ดสิบปลายๆ กำลังนั่งสวดมนต์อยู่หน้าหิ้งพระ ในบ้านไม้เก่าๆของแก มือเหี่ยวย่น จับลูกประคำแน่น ดวงตาพร่าเลือนของแก จับจ้องที่องค์พระพุทธรูปอย่างเคร่งครัด เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังก้องอยู่ในความเงียบของบ้าน เสียงนั้นชวนให้ขนลุกขนชันสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในบ้าน แต่มันเป็นเสียงที่คุ้นเคยสำหรับป้าทองคำและเสียงที่แกพึ่งพามาโดยตลอด ป้าทองคำมีชื่อเสียงไปทั่วหมู่บ้าน เรื่องความสามารถในการสื่อสารกับวิญญาณ บางคนก็บอกว่าแกมีองค์ บางคนก็บอกว่าแกบ้า แต่ไม่ว่าใครจะคิดยังไง ทุกคนก็ยอมรับว่าแกมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น และได้ยินในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน วันนี้เป็นวันพระที่พิเศษกว่าทุกวัน ป้าทองคำสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากปกติ มันเป็นพลังงานที่หนักอึ้งและเย็นเยียบกว่าทุกครั้งที่เคยเจอ มาแล้วสินะ ป้าทองคำพึมพำกับตัวเอง ดวงตาที่เคยพร่าเลือนฉายแววคมกริบขึ้นมา เสียงสวดมนต์ของแกดังขึ้นอีกเล็กน้อย ราวกับเป็นการเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะมาถึง จู่ๆไฟในบ้านก็กระพริบทีๆก่อนจะดับลงในที่สุด ความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ความเงียบในบ้านยิ่งทวี ความน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น ป้าทองคำยังคงสวดมนต์ต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว แม้ว่าสัมผัสเย็นเฉียบจะเริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จากมุมมืดของห้อง ป้าทองคำรู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองมา ร่างเงาตาคุ้มๆปรากฏขึ้นช้าๆ รูปร่างบิดเบี้ยวผิดปกติ เหมือนกับคนที่ไม่สมประกอบ เงาร่างนั้นไม่มีขา มันลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมาน และดวงตาที่กลวงโบจ้องมองมาที่ป้าทองคำอย่างไม่มีชีวิตชีวา มาทำอะไรในวันพระนี้ ป้าทองคำถามด้วยเสียงที่มั่นคง แกไม่แสดงความกลัวออกมาแม้แต่น้อย เงาร่างนั้นไม่ตอบ แต่มันพยายามจะคืบคลานเข้ามาใกล้ป้าทองคำมากขึ้นเรื่อยๆ แสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาเพียงน้อยนิด เผยให้เห็นถึงร่องรอยของความเจ็บปวดบนใบหน้าของมัน ไปสู่สุคติเสียเถอะ ป้าทองคำพูดขึ้นอีกครั้ง อย่ายึดติดกับสิ่งที่อยู่บนโลกเลย ทันใดนั้นเอง เงาร่างนั้นก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นในความมืด มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโหยหา ก่อนที่เงาร่างนั้นจะเลือนหายไปในความมืด ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ป้าทองคำยังคงนั่งนิ่งอยู่หน้าหิ้งพระ ไฟฟ้ากลับมาติดอีกครั้ง แสงไฟสว่างวาบเผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อของป้าทองคำ แกถอนหายใจยาวๆ ราวกับเพิ่งผ่านพ้นพายุใหญ่มา แกยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น สวดมนต์ต่อไปจนฟ้าสาง ในคืนวันพระที่เงียบสงัด ความมืดมิดได้จากไปแล้ว และมีเพียงแสงอรุณยามเช้า ที่เริ่มทอประกายขึ้นมา แต่สำหรับป้าทองคำ แกก็รู้ดีว่าอีกไม่นาน เงามืดก็จะกลับมาเยือนอีกครั้ง ในวันพระหน้า